สวัสดีค่ะ ครูสิตานะคะ วันนี้นะคะ หลายๆคนได้ลองใช้นี่เลยนะคะ ว่านทิพย์นะคะ กับพฤกษาทิพย์แล้วติดใจมากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าสองคู่นี้นะคะ จะทำให้การบำรุงผิวของคุณนะคะ ผิวหน้าของคุณหรือว่าบางคนเอาไปชโลมตัวเนี่ยเรียกว่าเห็นผลแล้วก็ผิวใสผิวเนียน ผิวเด้งมากๆเลยนะคะ หลายคนประทับใจนะคะ เดี๋ยวคุณลองอ่านคอมเมนต์ใต้นี้ดูนะคะว่าใครที่ใช้พฤกษาทิพย์นะคะพฤกษาทิพย์แล้วก็ว่านทิพย์ของเราไปแล้วติดใจบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าส่วนผสมเยอะมากสรรพคุณอยู่ข้างล่างเลยนะคะ หนักหนักเลยนะกับเรื่องการบำรุง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากผิวดี ผิวเด้ง ผิวใส ผิวเด็กนะคะ และที่สำคัญบำรุงครีมอย่างไรให้เห็นผล เซตนี้แตกต่างค่ะทำให้ผิวเนียนนะคะ แล้วก็เด้งฟูดูแบบเหมือนสาวเกาหลีนะคะ แบบวาวฉ่ำตึงนะคะ ไม่โบ๊ะนะคะ เวลาคุณแต่งหน้ามันทำให้คุณแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญเวลาบำรุงครีมลงไปเนี่ยเขาเหมือนเป็นไลน์แมนที่จะนำครีมบำรุงของคุณเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกมากยิ่งขึ้น ฝากไว้ด้วยกับ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตานะคะ ว่านทิพย์กับพฤกษาทิพย์เด็ดแน่นอนใครไม่ลองพี่พูดเลย พลาด